สวัสดีครับผม ERROR MAN ครับคลิปนี้ก็มารีวิวล้อนะครับมี FC ท่านหนึ่งขอบอกว่าพี่ครับขอรีวิวล้อที่มัน snap เสียงไม่ดังหน่อยอันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็มาจากคลิปที่แล้วนะครับเป็น ล้อของมากับแผ่น Complete Santa Cruz อะ ที่รีวิวไปคลิปก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าคลิปไหนจะลงก่อนกันนะครับแต่ผมว่าน่าจะเอาคลิปนี้ต่อมานะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เอาแผ่น Complete Santa Cruz มานะครับ อันนี้เป็นล้อสลามบอลนะครับอันนี้ไม่แน่ใจออกเสียงถูกเปล่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับเป็นติดมากับแผ่น Complete ของ Santa Cruz เลยนะครับก็เป็นล้อขนาด 60 มิล 78A นะครับอันนี้ผมลองจากคลิปไปแล้วตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเสียงไม่ดังอะแต่พอเล่นจากคลิปที่แล้วมันเสียงไม่ดังจริงตรงสเปคที่ FC ขอมาเลยนะครับอันนี้ก็เลยถอดออกมาแล้วก็ทำคลิปต่อรีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยก็หน้าตาประมาณนี้ล้อเขาเปิดหน้ายางมาแล้วอันนี้เล่นไปแล้ว มันก็เลยดำๆดำๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสีแดงอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่สีเดี๋ยวจะขึ้น ให้ดูแล้วก็กดไปดูในลิงก์ไปสั่งได้เลยนะครับราคาอันนี้บอกเลยว่าไม่แน่ใจนะว่ามันเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ผมซื้ออันนี้ผมยืมแผ่นเขามาแล้วก็มันติดกับแผ่นมานะครับ ถ้าซื้อทั้งแผ่นนะมัน 5,900 แล้วก็ถอดเอาล้ออย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดให้เดาขายกันในกลุ่มก็อยู่ประมาณ 1,200 1,300 อะไรประมาณนี้ครับล้อมือหนึ่งอะ ลูกปืนที่มันมากับล้อตัวนี้ก็คือ A เบก3ครับไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรเลย ก็ประมาณเนี้ยมาเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้สีแดงนะครับมีลายเงี้ย ลายนี้ผมว่าโอเคนะโอเคกว่าล้อจีนที่สกรีนมาถ้าล้อจีนสกรีนมาเล่นแป๊บเดียวลอกแล้วอันเนี้ยมันเหมือนจะเป็น เนี่ยขูดไม่ออกด้วย เหมือนคุณภาพมันดีกว่า ด้านหลังมีสกรีนอะไรด้วย สกรีนยี่ห้อเขาแล้วสลามบอลเนี่ย ตอนแรกอะผมไปหาข้อมูลในเว็บมานะครับเห็นมันเป็นรูปนี้ผมก็งงเอ๊ะทำไมล้อลายที่ได้มาเนี่ยไม่มีจะหาสเปคให้เพื่อนๆดูอะ แต่พอคลิกไปคลิกมามันมีสองด้านเนี่ย ตอนแรกคิดว่าด้านนี้คือด้านหน้าจริงๆด้านหน้ามันมีลายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่กับแผ่น cover แล้วกันนะครับ cover Tritan ด้านหน้าเป็น truck ของ Tritan เองแล้วก็ด้านหลังเป็นกูวิงนะครับมาเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะลองให้ดูนะครับว่าล้อที่มัน snap ไม่ดังเนี่ยและ snap ง่ายด้วยอันเนี้ยจริงๆ 78A ที่เคยเล่นมาล้อจีนอ่ะมัน snap ยากนะเพราะว่ามันหนึบพื้นมากอ่ะแต่ตัวนี้มัน snap แล้วมันลื่นแบบ snap ง่ายด้วยมาเดี๋ยวเราทดสอบกันดูนะครับเดี๋ยวไปใส่ก่อน ใส่ล้อมาแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นล้อสีแดงเนี่ยก็เหมือนจะเข้ากระบอกนะครับแต่ มันก็แปลกๆนะครับ ก่อนที่จะมาเอาตัวนี้มารีวิวเนี่ยผมซื้อตัวโอเซโลมาแล้วนะครับตัวนี้จากที่เคยเล่นมามันก็ snap ไม่ดังอะแต่ว่ามัน snap ยากนิดนึงเพราะว่าล้อมันไม่ได้เปิดหน้ายางมา แต่ตัวนี้นะครับเขาเปิดหน้ายางมาแล้ว แล้วก็ snap ง่ายนะครับ ก็ใครที่อยากดูโอเซโลนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับแต่ก็น่าจะมีคนมารีวิวให้ดูแล้วตัวโอเซโลเนี่ยเคยเห็นเขาเล่นไปสักพักอะแล้วเปิดหน้ายางไว้เรื่อยอะมันจะ snap ดังนะครับแต่เดิมๆมามัน snap ไม่ค่อยดัง แต่ก็รู้สึกว่ามันจะ snap ยากกว่าตัวสลามบอล ของไอ้ตัวเนี้ยมากับแผ่นซานตาครูซเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าล้ออันนี้ผมแปลกใจมากจริงๆนะครับเพราะว่าล้อ 78A แล้วก็เปิดยางมาดัน snap ง่ายแล้วก็เสียงไม่ดังนะครับ ก็มีถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมอยากจะ snap แต่เสียงไม่ดังเอ๊ะเอาไว้ทำไมก็สมมุติว่าบางคนเนี่ย เขาจำเป็นที่ ให้มันแบบว่าเล่นในสถานที่ที่มีผู้อาศัยเยอะแล้วก็ไม่อยากให้เสียงรบกวนข้างบ้านหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถูกกับข้างบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะโดนข้างบ้านขว้างใส่มาแล้ว เลยอยากหาล้อที่มัน snap ง่ายฝึกเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เสียงไม่รบกวนไปข้างบ้านเงี้ยก็เลยต้องเป็นที่มาของการหาล้อ snap ง่ายแต่ว่าไม่ดัง ก็บังเอิญโชคดีจริงๆว่าได้ล้อตัวนี้มาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับที่ให้เพื่อนๆ FC นะครับได้ดูแล้วก็รับรู้ข้อมูลนี้ไปนะครับแล้วก็อาจจะไปหาซื้อส่วนเรื่องสเปคของล้อยี่ห้อนี้อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยศึกษามาก่อนเลยว่าแต่ละสีของล้อเนี่ยมีค่าความแข็งที่แตกต่างกันหรือว่าเราสามารถเลือกความแข็ง 78A แล้วก็เป็นสีอื่นได้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ตอนนี้มือดำมากถอดล้อ วันนี้ทำมาหลายคลิปแล้วครับก็เพื่อ FC นะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูในเว็บที่ผมส่งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับว่ามันสามารถเลือกสีแล้วก็ค่าความแข็งอะไรต่างๆเนี้ยได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหมือนพวกออรกแตงเนี่ยมันจะเลือกไม่ได้ว่าเราอยากได้ค่าความแข็งนี้แต่ว่าเป็นสีอื่นมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าสีนี้ ออรกแตงสีเหลืองมันก็จะเป็น 86A หรือว่าสีม่วงก็จะเป็น 83A สีส้มก็จะเป็น 80A ประมาณนี้นะครับแต่ยี่ห้อนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็ช่วยๆแจ้งข่าวข้อมูลกันมาได้เลยนะครับต่อไปเรามาทดสอบกันนะครับว่าล้อ 78A นะครับ แล้วก็ snap ง่ายเสียงไม่ดังนะจะเป็นแบบไหนนะครับจริงหรือเปล่าไปดูกัน ดังแล้วพี่ต้น ใส่แผ่นนี้แล้ว snap ดังอะ ดังแล้วใส่แผ่นพี่ไม่ดัง
มันไม่เปื้อนฝุ่นมั้ง
พลาดเลย
ดังลั่นเลยถูกไหมต้องแก้ใหม่แล้ว
หมดแล้วคลิปนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมา ก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับใส่กับแผ่นของมันเองนะครับซานตาครูซนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับว่า snap แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ใส่กับไอตัว Santa Cruz เนี่ยแผ่นเนี้ยมันเสียงไม่ดังนะครับ แต่เมื่อกี้ลองใส่กับ cover มันเสียงดังอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ใครที่ จะลองไปเล่นกันดูอันนี้ต้องลองกันเองนะครับ ว่าเอาไปใส่กับ อะแดปเตอร์หรือว่า truck ตัวไหนอ่ะมันตัวที่ท่านมีอ่ะมันอาจจะดังหรือไม่ดังอันนี้ผม ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะพอใส่กับ Waterborne นะไม่ดัง แต่เมื่อกี้ลองใส่กับ cover Triton อ่ะดังเฉยเลย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมันดังก็ดังอาจจะแบบเสียงไม่ค่อยลั่นมากอ่ะ เสียงแหลมๆหน่อยนึงอ่ะ ก็ยังถือว่าดังน้อยกว่าตัว ออร์กาแตงนะครับ ก็ใครที่จะเอาไปอันนี้ผมว่าหายืมก่อน หายืมคนที่มีแล้วก็ใส่แผ่นตัวเองก่อน ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รับประกันนะครับ ว่าเอาไปแล้วมันจะเงียบอะตอนแรกผมก็เข้าใจว่า ใส่กับแผ่นที่ผมมีไททันเนี่ยมันจะไม่ดัง เพราะว่าผมถนัดแผ่นนั้นอะก็เลยลองเอาไปใส่ดู มันดันดังนะครับ แต่ว่าพอใส่กลับคืน ของมันเองซานตาครูซเนี่ยไม่ดังเฉยเลยที่งงมากเลย หน้าแตกเลยนะครับอุตส่าห์รับประกันเพื่อนๆไว้ว่าจะหาล้อที่มันไม่ดังไว้ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ